ฮู้แต่ว่าไฮเตอร์ใส่ แต่บ่ฮู้ว่าใส่จั่งใดแม่นบ่คะ โตที่แนะนำ
จ้า จ้า แม่ ครับ อย่างที่คุณหมอโรงพยาบาลเขาบอกนะครับ
ครับ
ไวรัสตัวนี้ได้ ไวรัสตัวนี้มันเป็นไขมันนะคะ อีหยังที่มันมีฟองฆ่าได้หมด ซันไลต์
เพื่อความมั่นใจของเราเองนะคะ ที่เราแจกวันนี้นะคะ เราจะแจกหนึ่งท่านหนึ่งชิ้น
70 ใส่เอาไว้สเปรย์มือนะคะ เวลาเฮาไปหม่องต่างๆ เฮาก็สเปรย์ได้อะ อย่างเฮาก็สเปรย์ได้เวลาเฮาเดินทางนะคะ สเปรย์จับหน้านะคะ แล้วก็เอามือถูกันนะคะ ซุมื้อนี้จะปอดสิพังย้อนโคโรนาหรือปอดสิพัง
นะครับ
ค่ะ กำปั้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างหนึ่งนะคะ กำปั้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างที่ห้าค่ะ นิ้วโป้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปลายนิ้วจิกเข้าไปที่ร่องเส้นวาสนานะคะ เพราะว่าเป็นร่องที่สกปรกค่ะ ถูแนวขวางค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนข้างค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ เจ็ดขั้นตอนนะคะ ข้างละห้าครั้งนะคะ
ใช้ตามโต๊ะ ใช้ตามบ้าน แนะนำตัวนี้นะคะ แต่ห้ามใช้เช็ดหน้านะคะ
โรงพยาบาลศรีสะเกษแล้วก็ขนส่งสถานีขนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ ไม่ต้องแซงนะคะ เข้าคิวนะคะ
ขออนุญาตชื่อสกุลแล้วก็ที่อยู่ให้ แอลกอฮอล์ 70% อย่างที่คุณหมอท่านว่าก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ทางพี่ๆ นะครับที่เป็น
มองกล้องครับ
ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ เนื่องจากเป็นห่วง
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็
ดีค่ะ
ถ้าพี่ๆ
หาซื้อยากใช่ไหม
ใช่ค่ะ หาซื้อยาก หาซื้อยากมากเลยค่ะ ตามร้านขายยาตอนนี้ก็หมดแล้วค่ะ
แล้วราคาแพงไหมถ้ามี
ราคาแพงด้วยค่ะ โดยเฉพาะขายทางอินเทอร์เน็ตยิ่งแพงมากเลยค่ะ ขอบคุณเหล่ากาชาดมากนะคะ ที่เอามาแจกประชาชน ขอบคุณค่ะ
ต้องใส่ แยกเอาบัญชี ต้องรับความจริงกันนะครับ เพราะว่าโรคแนวนี้โควิด-19 นี่มันอันตรายอีหลี ต่างประเทศหลายประเทศก็ได้ปิดประเทศไปแล้ว ยังไปแล้ว เร็วๆ นี้อาจจะเป็นจังหวัดอุบลก็ได้ เพราะว่าข่าวอุบลนี่ดังแฮงช่วงนะครับ ขอให้ครับสวนสำหรับตัวอย่างที่ทิ้งลงถังขยะนะครับ ให้มีชิ้น ครับ เข้ามาติดต่อขอรับหน้ากาก
ค่ะก็วันนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเรานะคะ ได้นำหน้ากากผ้าซึ่งทำจากผ้ามัสลินนะคะ ซึ่งได้มีการทดสอบแล้วว่า ประสิทธิภาพพอๆกับหน้ากากของทาง ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลเขาเนาะที่เราเรียกกันว่า surgery mask นะคะ ที่เราใช้กันอยู่ที่ขาดตลาดไป ตอนนี้ทางเหล่ากาชาดเราก็ได้เป็นร่วม นะคะกับทางสภากาชาดไทย เย็บหน้ากากผ้าจากผ้ามัสลินนะคะ เอามาแจกนะคะให้กับประชาชนในจังหวัดศรีสะเกษเรานะคะ ก็ วันนี้เรามาที่ขนส่งนะคะ แล้วก็ร่วมกับทีมของทางโรงพยาบาลเป็นทีมสุขศึกษานะคะออกมาให้ความรู้เรื่องของการใช้หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้านะคะ รวมทั้งการป้องกันการล้างมืออะไรที่ถูกวิธีนะคะ ก็เป็นการช่วยป้องกันโควิด ร่วมกันกับทางจังหวัดทางสภากาชาดไทยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ